สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคน มื้อนี้ป้าอ้อยได้ ตีนไก่ แล้วก็ปีกไก่บดเนาะค่ะ ป้าอ้อยว่าจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน แล้วก็ได้สับปะรดมา แล้วก็ซื้อทุเรียนมา ไปซื้อทุเรียนมากินเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนจนป้าอ้อยบ่อยากจับอยากจับอีหยังเลย นอนอย่างเดียว บ่อยากตีงคิงเลยฮ้อนคักหลาย ออกไปซื้อตีนไก่เมื่อกี้นี่โอ้ยฮ้อนบักคัก เดี๋ยวก็จะมาต้มหม้อนี่ค่ะต้มเตาถ่าน เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาหม้อมาต้มเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องจ้าเบิ่งแดดแน่นี่นะแดดคักแดดแน่ แดดประล่ำประเหลือ ฮ้อน ตกปลาก็บ่ได้ปลา <laughs> คันเบ็ดสองคัน ซื้อจิ้งหรีดมาเฮ็ดเหยื่อมันแต่ก็บ่มีปลากินเนาะจ้ะเนาะ ไปละค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยขึ้นไปหาหม้อหาหยังมาต้มก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยให้เบิ่งมา ทุเรียน 3 โล 9 600 กว่าบาท นี่ คู่สวยๆจ้ะ สวยๆ งามๆ นี่เนาะค่ะเนาะ
กดน้ำออก
นิ่มพอดีกินจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยไปกดน้ำมาต้มไก่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปค่ะ เดินไปกดน้ำใส่หม้อนี่เนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ป๋าเพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำ บ่มีคนมาเลยมื้อนี้ เขาเจ้าฮ้อนเขาเจ้าอยู่ห้องกันเนาะ บ่ออกห้องเนาะจ้ะ ป้าอ้อยกดน้ำในตู้นี้ เดี๋ยวขอตัวกดน้ำแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่นะคะ กดน้ำใส่นี้ 5 บาท สิบ่เต็มบ่ สิพอดีแล้วเนาะ เผื่อตุนไก่แล้ว เบิ่งปลา มันขึ้นมาซุ่มอยู่ข้างบนจ้ะ เต็มเลย เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ 5 บาทได้เต็มหม้อพอดี เดี๋ยวป้าอ้อยเอาน้ำออกก่อน เอาผงน้ำก๋วยเตี๋ยวลงไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ซื้อแบบสำเร็จมาเนาะจ้ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส แล้วเราค่อยเอาไก่ลง อันนี้ก็ไก่ป้าอ้อยล้างแล้วเด้อจ้ะ น้ำมันเดือดแล้วเราก็เอาไก่ลงเนาะจ้ะเนาะ ก๋วยเตี๋ยว ฮ้อนๆ แต่ก็กินก๋วยเตี๋ยว ได้ค้างหม้อเรียบร้อย คนอ้วนเป็นคนเฮ็ดเนาะจ้ะ
เงินสดนะ เงินสด
ในกระเป๋า
ไม่กี่บาท
ไม่รู้ นี่ กินทุเรียนจ้ะ เนื้อดีขนาด ใส่หมดเลย มันจะได้นัวๆ มันบ่มีโครงไก่เนาะจ้ะในโลตัส ถ้ามีโครงไก่เอามาเฮ็ดน้ำซุปมันจั่งแซ่บ กระเป๋าเล็ก โอ้ ทุเรียนหวานมัน ฮ้อน เบิ่ง ลมก็มีมาอยู่เด้อจ้ะ แต่มันฮ้อนเนาะ ฮ้อนคักโพด ป้อยใส่เสื้อแขนสั้นเนาะไป แสบแขนว่าซั่น บ่คิดว่าสิออกไปข้างนอกนะ ว่ามานอนเล่นอยู่เปลซื่อๆ แต่ที่ไหนได้ ได้ออกไปซื้อทุเรียนเนาะ นอนไปนอนมาก็คิดอยากกินนั้นอยากกินนี้อะนะ ก็เลยต้องร้อนนะ ออกไปข้างนอก ป้อยลองทุเรียนถุงนี้เบิ่งก่อนนะ ซื้อมาสองหน่วยเนาะค่ะ แต่ละหน่วยบ่คือกัน จะเหมือนกันไหม สองหน่วย วาบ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  นี่เนาะจ้ะเนาะ แต่กล้องมันบ่โฟกัสนะ ป้อยขอกินแป๊บหนึ่ง นี่จ้ะ มากินกับป้าอ้อยเด้อ FC ทุกคน กินทุเรียนกันจ้ะ ลูกนี้จะหวาน ลูกนี้หวานกว่า เนื้อแบบละมุนอะ หวานกว่าลูกที่แล้ว อร่อยจ้ะ แซ่บมากจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งหม้อเดือดยัง กำลังฟดขึ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันเดือดป้าอ้อยก็จะเอาไก่ลง นี่จ้ะ อันนี้ก็เอาไก่ลงไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็มี ซื้อเห็ดหอมมาใส่นำเนาะจ้ะ มันยังบ่นั้นเนาะ ป้าอ้อยถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ละเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอจบแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยแหน่เด้อจ้ะเด้อ ถ้าเบิ่งตอนป้าอ้อยกินเนาะจ้ะเนาะ